ทั้งหมดทำความเคารพ
ทุกคนเปิดไมค์
ส
ส
วัสดี
วัสดี
คุณครูนกเล็ก
สวัสดี ครูนกเล็ก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะเรามาเจอกันในวิชานาฏศิลป์นะคะวิชานาฏศิลป์ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้ดูวิดีโอที่เป็นต้นฉบับของการรำนาฏศิลป์ไทยด้วยนะคะอ่ะคุณครูขออนุญาตแชร์ สไลด์นะ
เหมือนอยู่คออ่ะเมื่อแล้วดีขึ้นนั่นแหละ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ
ครับ
โอเคครับ อ่ะมาดูค่ะการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะแบ่งออกเป็นห้าประเภทอืมแบ่งออกเป็นห้าประเภทนะคะนั่นก็ได้แก่ระบำ นะที่คุณครูชี้นี่นะคะระบำ รำ การแสดงพื้นเมือง โขนแล้วก็ ละครนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องระบำก่อนนะคะเป็นเรื่องแรกนะลูกนะเรื่องระบำระบำเป็นอย่างไรนี่ระบำก็หมายถึง การแสดงที่ใช้ผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะไม่เน้นการแสดงเป็นเรื่องราวแต่เน้นความสวยงามความพร้อมเพรียงของผู้รำและมีดนตรีที่ไพเราะนะคะระบำแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะระบำเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะลูกนะ อ่าประเภทที่หนึ่งก็คือ ระบำมาตรฐาน ระบำมาตรฐานก็คือระบำที่เป็นแบบแผนและมีลักษณะเฉพาะตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่ารำได้ เช่น ระบำดาวดึงส์วันนี้มีระบำดาวดึงส์มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะอ่ะ พร้อมจะดูหรือยังอันนี้เป็นภาพนิ่งนะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ยอันนี้คือระบำดาวดึงส์อยู่ตรงนี้นะเรามาดู ระบำดาวดึงส์กันก่อน อ่าอันนี้ก็คือระบำดาวดึงส์นั่นเองนะคะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะต่อไปต่อไปนะเดี๋ยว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 ดูอ่ะต่อไปนะคะเป็นระบำ กิดดาพินิหารกิดดาพินิหารนะคะระบำกิดดาพินิหารไม่ใช่กิษดาอภินิหารนะลูกนะอ่านไม่ถูกนะนะเป็นระบำกิดดาพินิหารนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน
หยุดแล้ว พ่อหนู
ปราโมทแสน องค์อัปสรอมรแมนแดนสวรรค์ ยินกฤตดาภินิหารมหัศจรรย์ เกียรติไทยลั่นลือเรื่อง เรื่องรู้จริง ต่างเปรมปลื้นชื่นชม สมนัส โอดเอื้อนอาจอวยพรสุนทรเสียงแก้วจำเรียงเสียงเพลงสะดุ้งดี ดนตรี รีเรื่อย ประโคมประโลมลาน แล้วลีลา เริงรำ ระบำราย ก่อนกรีดกลายโปรยมารี สีประสาน พรมน้ำทิพย์ปรุงปน สุคนทาน จากกระวานช่ำชื่น อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างระบำกิดดาพินิหารต่างจากเมื่อสักครู่ไหมลูก ต่างกันไหมคะ อ่า
ต่าง
ต่างกันนะลูกนะอ่ะขึ้นเพลงมาก็ต่างกันแล้วนะคะ
ต่าง
อันนี้เป็นระบำมาตรฐานอ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นระบำเทพบันเทิงนะคะ ระบำเทพบันเทิงนี่ เป็นอย่างไรเรามาดูกันระบำเทพบันเทิง
พี่ครับหนูเล่นดูแลได้ไหม
เราข้า ระบาย สอน อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างระบำเทพบันเทิงนั่นเองนะคะไหน เราดูตัวอย่างระบำที่เป็นระบำมาตรฐานไปแล้วใครเคยเห็นบ้างลูกแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างไหมคะ มีใครเคยเห็นไหมเคยไปดูมีไหมคะ มีไหมลูก เราเนี่ยจะเคยเห็นตามอ่าส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้สำหรับรำอวยพรในพิธีงานมงคลนะลูกนะนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะอันนี้เรียกว่า ระบำมาตรฐานนะลูกนะต่อไปค่ะเป็นระบำเบ็ดเตล็ด อ่าอันนี้ระบำมาตรฐานไปแล้วนะต่อไปเรามาดูระบำเบ็ดเตล็ดบ้างเด็กๆมาดูค่ะนี่ระบำเบ็ดเตล็ด คือระบำที่มีการประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาใหม่นะคะตามเหตุการณ์ตามสมัยนิยม เช่นระบำไก่ ระบำเริงอรุณระบำม้าระบำดอกบัว นี่วันนี้คุณครูมีตัวอย่างระบำม้ามาให้ดูด้วยค่ะ เรามาดูระบำม้ากัน ระบำม้า ประดิษฐ์ท่ารำเลียนแบบสัตว์นะเลียนแบบท่าทางของสัตว์นี่เรามาดูระบำม้าดูซิเขาจะเลียนแบบเหมือนม้าไหม ทำท่าตามสิลูกทำได้นะ อืม อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างระบำม้าเห็นไหมคะจังหวะก็จะสนุกสนานนะลูกนะระบำม้านะคะนอกจากจะมีระบำม้าแล้วก็ยังมีระบำไก่ อ่าเมื่อกี้ระบำม้าเขาแต่งกายเลียนแบบอะไรลูกเลียนแบบม้าใช่ไหมคะ ท่าเหมือนม้าเลยไหนไหนเด็กๆลองทำสิ
ใช่ครับ
อ่าไหนกำหลวมๆใช่ไหมคะนี่ทำท่าเหมือนม้าอย่างนี้เลยนะคะนี่ระบำม้าต่อไปค่ะเป็นระบำไก่เรามาดูระบำไก่กันบ้าง นี่ระบำไก่
แดงแดง
นี่เรามาดูระบำไก่
ก็ใส่
อ่าตัวอย่างระบำไก่เห็นไหมคะเขาก็จะเดินออกมาคล้ายๆไก่เลยใช่ไหมลูกก็ประดิษฐ์ท่ารำจากไก่นะคะนะชุดการแต่งกายเขาก็จะเหมือนกันกับไก่เลยนะคะคล้ายๆไก่เลยนอกจากจะประดิษฐ์ท่ารำจากสัตว์แล้วเขาก็ยังเอาสิ่งของนะมาประดิษฐ์ท่ารำได้ด้วยเช่นระบำดอกบัวเนี่ยเห็นไหมมีระบำดอกบัวด้วยนะนี่มาดูตัวอย่างระบำดอกบัวเขารำยังไงนะ
ใช่ค่ะ
มาดูเลย
ระบำดอกบัว เป็นการแสดงที่นำมาจากการแสดงละครเรื่องรถเสน เพลงนี้ปรับปรุงและใส่บทร้องขึ้นจากทำนองเพลงสร้อยโอ้ลาวของเก่า บทร้องโดยอาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้แต่งขึ้น ปัจจุบันนิยมนำมาแสดงเป็นชุดเบ็ดเตล็ดโดยทั่วไป
กล่าวคาคณา ระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสรา นและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนผู้คนล้วนวิจิตรพิษอำไพ อันปทุมยอดพระกา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุงฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินว่าวอนฟอนสุพรรณ
โอเค นี่ตัวอย่างระบำดอกบัวนั่นเองนะคะ มา จบไปแล้วค่ะสำหรับตัวอย่างในการดูระบำนะตัวอย่างของระบำในนาฏศิลป์การแสดงนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะเด็กๆได้ดูที่เป็นระบำมาตรฐานแล้วก็ระบำเบ็ดเตล็ดไปแล้วนะคะมีความต่างกันไหมลูก ต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะ
ต่างกันใช่ไหมลูกโอเคดีมากเลยค่ะการระบำมาตรฐานนะคะก็จะเป็นระบำที่มีแบบแผนมีลักษณะเฉพาะตัวใช่ไหมลูกนะ
ต่างค่ะ ต่างครับ
อ่าส่วนระบำเบ็ดเตล็ดก็คือการแสดงที่ประดิษฐ์ท่ารำขึ้นมาใหม่ตามเหตุการณ์ตามสมัยนิยมนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้หลังจากเด็กๆได้ดูตัวอย่าง การแสดงระบำในนาฏศิลป์ไทยไปแล้ว เด็กๆชอบระบำอันไหนมากที่สุด มาเลือกคนละหนึ่งอย่างอ้าวใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ
ระบำเลย
มาค่ะจารุวัฒน์ชอบระบำอะไรคะ
ระบำไก่ครับ
ระบำไก่อ๋อเยี่ยมมากเลยค่ะ นิรชาค่ะ
หนูชอบม้าค่ะระบำม้าสนุกกว่าค่ะ
อ๋อระบำม้าสนุกใช่ไหมคะลูกโอ้เยี่ยมเลยนะจังหวะก็จะสนุกสนานนะคะระบำม้าอยู่ในชุดระบำเบ็ดเตล็ดนะคะอ้าวกาฟิลค่ะชอบระบำอะไรคะลูก
ทำเด็ด เมล็ดครับ
ชอบระบำเบ็ดเตล็ดนะคะอ่าที่เป็นระบำม้าระบำไก่ระบำดอกบัวใช่ไหมลูกอ่าอยู่ในชุดระบำเบ็ดเตล็ดนะคะเยี่ยมเลยต่อไปค่ะ ผิวเมืองชอบการแสดงชุดไหนคะ
ระบำม้าครับ
ระบำม้าเพราะอะไรคะลูก
อืม เออเพราะว่ามันสวยครับ
สวยนะลูกนะอ๋อเยี่ยมเลยค่ะต่อไปค่ะอภินัท อ่าอภินัทชอบชอบการแสดงไหนคะ
ระบำม้าครับ
ระบำม้านะ เยี่ยมเลยค่ะต่อไปค่ะกมลชนกกมลชนกชอบระบำอะไรคะ
ดอกบัวค่ะ
อ่าชอบระบำดอกบัวเพราะอะไรคะลูก
มันสวยค่ะ
สวยที่มือเขาถืออะไรหนูหนูสังเกตไหม
ดอกบัว
ดอกบัวอ่าแล้วเด็กๆสังเกตด้วยนะคะต่อไปค่ะธนศักดิ์ธนศักดิ์ชอบการแสดงชุดไหนคะ
ระบำม้า
ระบำม้าเพราะอะไรลูก
เพราะมันสวย
มันสวยนะลูกนะอืมอ่าท่าม้าสวยเลยนะคะประดิษฐ์ท่ารำจากม้าสวยมากอ่ะคนต่อไปค่ะเพชรตะวันเพชรตะวันชอบการแสดงไหนคะ
ระบำไก่ครับ
ระบำไก่นะคะ เพราะอะไรลูก
เพราะมันน่ารักดีครับ
อ๋อน่ารักดีนะเยี่ยมเลยค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะพรหมพิริยะ ชอบการแสดงไหนคะ
หนูชอบระบำม้าครับ
ระบำม้าใช่ไหมลูก
ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันสนุกครับ
อ่าเพราะจังหวะดนตรีสนุกนะลูกนะเยี่ยมเลยค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะกมลพร ชอบการแสดงชุดไหนคะ
ระบำม้าค่ะ
ระบำม้านะคะโอ้เยี่ยมเลยนะคะเพราะอะไรลูก
มันสนุกค่ะ
อ๋อเพราะมันสนุกนะคะอ้าวมากกี้ค่ะมากกี้ชอบการแสดงชุดไหนคะ
ระบำม้าค่ะ
ระบำม้าเพราะอะไรคะลูก
สนุกค่ะ
สนุกนะคะอ่ะคนต่อไปปฏิพลชอบการแสดงชุดไหนคะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยโอ้ว้าวนะทั้งหมดเลยนะชอบหมดเลยดีมากเลยค่ะเยี่ยมมากแล้วหัวใจเป็นไทยนะเนี่ยทุกคนน่ารักมากเลยค่ะวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเราได้ซึมซับแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยนะคะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเราอาจจะรำไม่เป็นแต่เราดูเป็นเรา สามารถสืบทอดวัฒนธรรมนี้ได้นะคะแค่เรา ร่วมเป็นผู้ชมที่ดีเนี่ยก็ดีแล้วนะคะนะวันนี้เด็กๆได้ชื่นชมการแสดง นาฏศิลป์ไทยไปแล้วนะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืม ไปอนุรักษ์กันด้วยนะคะอ่ะมา สรุปเลยนะคะการระบำนะคะก็
ครับ ดีมาก
มีสองประเภทนะคะก็คือระบำมาตรฐานและระบำเบ็ดเตล็ดนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ไม่มีการบ้านลูกนะคะวันนี้เราดูตัวอย่างการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันนะคะโอเคเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปพักผ่อนกันนะคะอย่าลืมไปทานข้าวนะคะป หนึ่งทับสองเดี๋ยวกลับมาเจอคุณครูนกเล็กในวิชาคณิตศาสตร์ในตอนบ่ายนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะลูกนะบ่ายโมงครึ่งนะลูกนะอ้าววันนี้ไว้เท่านี้ค่ะอภินัท บอกทำความเคารพลูก
ครับผม ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูนกเล็ก
จ้า
นกเล็ก ก่อนนะครับ
ครับ